18 นาฬิกาแล้วครับวันนี้ ตอนนี้ โอ้ย เมื่อยแฮง ไม่มีแดดก็ยังร้อนอยู่ครับ มากับลูกชายมาเดินครับ
สวัสดีครับ
เพิ่มเติมคือเอาไก่มารีแลกซ์ ไก่มีอยู่ 10 ตัวครับ ตอนนี้เหลืออยู่แปดตัวครับ แล้วก็อีก นี่ก็จะ ไอ้เรื่องของเรื่องแม่เขาตายนะครับ เลยเองมาเป็นแม่แทน <laughs> โอ้โห ไปไหนก็ตามนี่ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เกาะไม่สบายนี่ครับ จะเก็บไปไหนดู นี่ครับ นับด้วยแปดตัวครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่ว่าเกาะไม่สบายอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ครับ โอ้ สงสารเกาะ จะรอดไปดู เองก็อย่างว่าก็ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อกัน
สวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้พ่อไปไหนมาวันนี้
ขนรุ่นมันครับ
ไปขนต้นมันหรือรุ่นมัน
รุ่นต้นมันครับ
เออ อันนี้เขาเรียกว่าถากรุ่นมันเนาะ ถากรุ่นมันครับ ตอนนี้ก็จะ 6 โมงเย็นแล้วนายเนาะ
ครับ
นี่เขามากับลูก นาย มันหมด นาย หมด หมด ไปอยู่ เอาดินหุ่นให้มานายนะ เรียกไปได้ เนี่ยสงสารเกาะกันนะ ฝึกลูกชาย นี่ครับ อยู่ด้วยกัน ไก่ โอ้ย จะเกาะจะรอดไหม เพราะว่ามันไม่มีแม่เขาเลี้ยงครับ แม่เขาตายจริงๆ ครับ <laughs> ตัวนี้ก็ นี่ กุ๊ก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  ไปนู่นไป หาดินหุ่นให้กิน โอ้ย ให้เขากินของธรรมชาติเนี่ย ยังหมดแล้วมั้ง อันหน่อยนะ อันหน่อย เอาหน่อยมากอะไร นี่ครับ ไก่แปดตัวแล้ว น่าจะเกาะเหงากินตัวนี้ครับนี่ โอ้ สงสารเกาะซะ
เนี่ย กุ๊ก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 
เออ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันเจ็บเดี๋ยว บีกันนี่นะ ดินหุงธรรมชาติ ให้เขารีแลกซ์ไป ถ้าเป็นคนก็รีแลกซ์แหละครับ มาเที่ยวมาอะไรมารีแลกซ์ร่างกาย อยู่แต่ว่าบ้านหลายมันเบื่อ เออ เอา ถ้าจะรอดกี่ตัวเนาะ ให้ดูไก่เด้อ ตอนบ่ายมาฝนก็ตกครับ ไปขนต้นมันมาถึงบ้านประมาณบ่ายโมงกว่า เนี่ยมันผม จะดูว่าฝนตก ก็อื่นตกยังกับฟ้ารั่ว มาบ้านเจ้าของด้วย ตกยังกับน้ำค้างดูเลย โอ้โห ก็อื่นเนี่ยดินเปียกเชอะ เดี๋ยวก็จะนำลูกชายกลับบ้านแล้วครับด้วยจะพูดเล่นไหน นี่ครับผมก็มาปะว่าถากครับ เมื่อเช้าก็มาถากได้สี่ร่อง เมื่อกี้ก็ ถากได้อีกสี่ห้าร่อง ค่อยๆทำไปครับ ก็ปีแรกลงมาทำเนาะไม่ว่ากันนะครับ ผมก็ นี่แหละ ตามวิถีชีวิตเลยแกอยู่บ้านเอง นู่นครับบ่อผมนู่นนู่นเด้อบ่อผม ที่ว่าปลูกพริกปลูกอะไรไว้ บ่อไม่ใหญ่แล้วครับ นู่นเรือตะวัน จะ18 นาฬิกานกตัวเนินนกแต่แต่แวด นั่นนั่น ดูว่า เห็นไหมนะ ของแท้ล่ะ <laughs> เขาทำรังอยู่กับสวนผมแหละครับ แต่ผมไม่ทำไมเขานะครับ ผมว่ามันดีนะครับ ผม โอ้ ก็ไม่เคยเห็นรังครับ เคยเห็นแต่ ที่ว่าเขาไอ้ถ่ายอะไรมาให้ดูนะครับ แต่ตัวจริงเคยเห็นนี่มันเจอกำลังเจ้าของเหรอ เออก็ถือว่าดีไป เลิกงามยามดีไปเออก็ถือว่า เชื่อใครเชื่อมันแต่ผมก็เชื่อของผมเนี่ย <laughs> เพราะว่านกมัน มาหาทำรังอยู่กับสวน นี่ครับจกจอผม เมื่อกี้มากระทากได้หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกได้หกล่องครับ แต่ว่าทางไม่ค่อยยาวเท่าไหรครับจัก10 เมตร20 เมตรนี่แหละครับถากไป ภูมิใจนะครับที่ลงมาทำเองนะครับ ถึงมันจะไม่ได้มาก เองก็อาศัยเราทำทุกวันนะครับแดดร้อนเองก็เขาลมไป เสร็จจากงานเจ้าของถ้า เขา มีงานรับจ้างก็พอได้ค่าขนมลูกนะครับผมเป็นพี่น้องก็อยู่บ้านเองนะครับไม่ต้องไปคีซีเรียสอะไรมากมายนะครับ อาศัยว่า อยู่ในเมืองขับรถนี่ว่าเนี่ยเขาหวงหวงรังเจ้าของแต่ผมไม่ได้ไปกวนเขานู่นรังเขาอยู่นู่น ไม่ได้กวนเขานะครับ แต่ว่าสัญชาตญาณนะด้วย <laughs> ของแท้ ก็อยู่บ้านนี้แหละแกแต่หาได้สิบแต่ก่อนก็อยู่ขับรถเจ้าของไปวิ่งรวมเอาครับ ก็ได้เงินก็ได้อยู่ครับแต่ว่าดวงเจ้าของมันไม่ได้ครับเลยกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็นี่ ถ้าผมมาทำก็ ไม่ต้องจ้างใครนะครับ ส่วนน้อยจะจ้างเขาครับ นี่ครับ มันภูมิใจเลยครับผมพี่น้อง ไม่ว่าจะใครทำนะครับ นี่ข้าวโพดครับที่ว่าเหลือจากปีกายนี่ครับ นี่ก็ไว้เป็นฟักนี่แหละครับจงไว้ ตรงนี้มันเป็นดินปวกเก่าครับจ้างเขามาดัน เนี่ยดินปวกมันจะนี่ครับดิน เนี่ยดินปวกครับแบบนี้ นี่นะครับมีความภูมิใจแล้วครับ ก็ปีแรกครับก็ต้องลองผิดลองถูกเลยแก แล้วหลอดสวนผมอำเภอวังน้ำเขียว ทุกอย่างก็มันถึงจุดจุดหนึ่ง เองก็ต้องลงมาอยู่บ้านครับ ไม่ว่าจะใครแล้วครับ ผมก็เชียร์กันนี่นะครับ นี่ครับ ผมก็ไปศึกษากับผู้รู้ พอเป็นแนวทางนี่ครับ อนาคตก็จะทำกระท่อมแบบนู้นใช่ไหมครับ เขาทำไว้ คือเบื่อความวุ่นวายนะครับ ฝูงนกแขก เบื่อความวุ่นวาย อยากอยู่กับธรรมชาติมันอิ่มตัวแหละครับ โอเคนะครับพ่อพี่น้อง ให้ดูเป็นสังเขปครับ ชีวิตผมแต่ละวัน ก็อยู่แต่กับไร่มันนี่แหละครับ เดือนสิงหาก็จะไถปลูกข้าวโพด แล้วก็จะ อันนี้มันนี่ มัน 8 เดือนครับ อันนี้ที่ปลูก แล้วก็ลงข้าวโพดอีก 4 เดือนก็เป็น 12 เดือน แต่ว่าปีหน้าผมก็จะทำมันชนขวบไว้จัก มันชนขวบคือมันชนปีนะครับ จักไอ้ 5 ไร่ครับ เพราะว่ามันจะได้หมุนได้ แล้วก็ว่ามีโครงการอยากทำผักอยู่ครับ แต่ว่าต้องรอดูครับว่าข้างหน้ามัน <laughs> ก็ยังไม่รู้นะครับจะเป็นยังไง เองก็ได้แค่คิดแหละครับ แล้วคอยดูกันต่อไปครับ ข้างล่างเขาจะทำข้าวครับ เพราะว่าแถววังน้ำเขียวบ้านผมไม่ค่อยมีนาทำกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำไร่แบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับพ่อพี่น้อง ใครที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวังก็อย่าเพิ่งไปท้อแท้เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละครับ ส่วนผมก็อยู่แบบนี้แหละครับ ชีวิตผม กินอยู่ให้ง่าย สไตล์ผม สายชล คนโก้ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าด้วยครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ สวัสดีครับ